สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมารีวิวเป็นสินค้าเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับ คนที่ชอบแนวเครื่องบินรบแนวสงครามนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่ เคยมีปฏิบัติงานจริงนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่สองก็คือ เป็นรหัสรุ่นนะครับ F โฟร์ ยู นะครับ Corsair นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นยี่ห้อของ VOLANTAX RC คือทำสเกลออกมานะครับ ตัวนี้มันจะมีสองรุ่นนะ คือถูกกับแพง ก็คือตัวล่างเนี่ย ตัวล่างจะถูกกว่า ตัวบนจะแพงกว่า สองสามร้อย นะครับ เพราะว่าตัวบนมันสเกลมันจะสวยกว่าตัวล่าง มันละเอียดกว่ากัน นะครับ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ คลิปเก่าๆไปเลื่อนดูได้นะ อันนี้เราจะมารีวิวเวอร์ชัน วี สอง นะครับ เป็นขนาดปีก สี่สิบ เซนนะครับ ระบบไจโรสองแกน เอ้ยไม่ใช่ ระบบไจโรหกแกนนะครับ หกแกน system นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูข้างในกัน พวกนี้ถ้าเป็น VOLANTAX รหัสนี้นะครับ มันจะมีเครื่องบินหลายแบบมากนะครับ พวกดังๆกับ Mustang นะครับ พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ย มีทั้งตัวถูกตัวแพงนะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้วไปไล่ดูนะครับ ครับวันนี้เรามาตัวนี้เลย ครับ F โฟร์ ยู Corsair นะครับ ในชุดมีแบตเตอรี่ให้สองก้อนนะครับ พร้อมชุดชาร์จ ยู เอส บี ใต้กล่องก็จะมีนี่ ใบพัดสำรอง ใบพัดมีแบบทั้ง สองแฉกนะครับ ก็จะเป็นหมุดสูบใส่เลยนะครับ เวลาตกปุ๊บกระแทกปุ๊บใบพัดจะหลุดได้นี่นะครับ แล้วก็มีใบพัดแบบแนวสเกล สามแฉก นะครับใบพัดสามแฉกจะมีแถมมาให้นะครับ สองใบแล้วก็ตัวสองแฉกใบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ชุดล้อ มีชุดล้อด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะวิ่งขึ้น take off จากพื้นได้นะครับแต่ทีนี้ สถานที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้วิ่งขึ้น ชุดล้อใส่ง่ายๆนะครับเป็นสล็อตเสียบเข้าไปแข็งแรง เนี่ยนะครับ แข็งแรงมาก กระดาษให้มันตรงนะครับ วิ่ง take off ขึ้นจากพื้นได้อะไรได้นะครับ ใส่ใบพัด สเกล เข้าไป นี่เป็นไงสวยไหมนะครับ สีสันอะไรสวยเหมือนตัวสเกลตัวใหญ่แพตัวแพงเลยนะฮะ การทำงาน servo นะครับ aileron มี up down มี rudder เครื่องบินบังคับสมัยนี้ก็จะมีระบบไจโร ช่วยในการบินนะครับ มันก็จะบินง่ายขึ้น การที่เราจะกันซ้ายกันขวา ก้มเงยพวกนี้ มันจะมีระบบ ช่วยเรานะครับ มันทำให้เราบิน ได้ง่ายไม่ต้องไประแวง แบตเตอรี่นะครับ ให้มา สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ทั้งสองก้อน สามารถอัพแบตเป็น หกร้อย มิลลิแอมป์ได้นะครับ ก็มีขายเหมือนกัน ก้อนละประมาณ สองร้อย กว่าบาท แต่น้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าอัพแบตแล้วก็จะบินยากหน่อย เสียบแบตเตอรี่นะครับ ใส่ลงที่ช่อง จากนั้นเก็บสาย ปิดฝานะครับ เปิดรีโมทคอนโทรล ระบบพร้อมทำงาน นะครับ เวลาเครื่องบินบินนะครับ มันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ย ไจโรมันจะช่วยกัน กันหางก้มเงยพวกเนี้ย จะมีมาให้ เราสามารถที่จะบินทั้งปิดไจโรได้ นี่คือโหมดศูนย์ โหมดศูนย์ก็คือ ตำแหน่งสวิตช์จะอยู่ล่างสุด นี่คือปิดไจโร ไจโรจะไม่ทำงานเลยนะครับ แต่ aileron control ทุกอย่างเป็น manual นะครับ แต่ถ้าโหมดที่ที่หนึ่งอ่า อันนี้จะเป็น gyro step หนึ่ง ไจโรจะทำงาน โหมดที่สองนะครับ อ่า เนี่ย ไจโรจะมีสองโหมด อันนี้ผมจะบินไจโรที่ โหมดที่หนึ่งแล้วกันนะครับ การบินก็ step ผมนะ ขึ้นจากมือ เพราะว่าสถานที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยขนาดนั้น พวกนี้จะสู้ลมสู้ลมได้นะครับ ผมสามารถที่จะบินเล่นท่าได้ด้วยนะ อ่า ถ้าบินเล่นท่าคือเราสับสวิตช์นะครับ สวิตช์ ปุ่มบนนะครับที่ผมบอก คือตัวเนี้ย จะเป็นไจโรโหมดศูนย์นะครับ อ่า สับปุ๊บ นี่นะครับ ผมสามารถบินควงได้ หลังจากนั้นเราก็เปิดไจโรเพื่อให้มัน ควบคุมมาปกติ นี่ลูปได้หมุนตัวได้นี่นะครับ มันบินได้สูงมากนะครับ เขาเรียกว่าเล็กพริกขี้หนู นะครับ เดี๋ยวจะบินต่ำๆให้ดูสรีระของมัน F โฟร์ ยู Corsair นะครับ ตัว วี สอง ก็มันล่อนได้นะครับ เกาะอากาศดีมาก ความเร็วก็ทำได้พอประมาณนะครับ ตามสเกลของมัน โอเคนะครับ เดี๋ยววนให้ดูอีกรอบนะครับ แล้วก็จะลง รับไม่ทัน หลุดมือ เนี่ยนะครับ พอใบพัดมันกระแทกแล้วมันก็จะหลุด กันความเสียหาย พอใส่เข้าเหมือนเดิมก็ปกตินะครับ เนี่ย การทำงานของใบพัด มันจะล็อกไว้ ถ้ามีแรงดึงไปข้างหน้าจะไม่หลุดนะครับ แต่ถ้ามีแรงกระแทกมาด้านข้างเนี้ยนะครับ คือจะหลุดออก คือจะ save แกนมอเตอร์ได้ดีมากนะครับ F โฟร์ ยู Corsair นะครับ VOLANTAX RC นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวนี้ติดต่อสอบถามที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยครับ สวัสดีครับ